สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบผม tonwazza นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งภาษาไทยสำหรับเกม Football Manager 2020 นะครับที่เพิ่งแจกฟรีใน Epic Games Store นั่นเองนะครับผมก็แจกถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่มนะครับใครยังไม่มีรีบไปจัดซะนะครับตอนนี้ผมก็รับมาเรียบร้อยละทีนี้ก็หลังรับมาเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งแล้วโหลดเกมให้เรียบร้อยอย่างแรกนะครับที่เพื่อนๆต้องทำคือเมื่อโหลดเสร็จแล้วกดเปิดเกมก่อนคลิกที่รูปครับ มันจะเปิดเกมให้ นี่กำลังซิงค์กำลังเปิดให้ เข้าเกมปกติก่อนเลยครั้งแรก นะครับเข้าเกมก่อนเลยก่อนที่จะลงภาษาไทยเพื่อนๆต้องเข้าเกมก่อน นะครับให้ตัวเกมเนี่ยมันสร้างโฟลเดอร์ save ให้เรียบร้อยก่อน สร้างโฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บพวกไฟล์ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อผู้จัดการทีมไปมันเด้ง มาไม่เป็นไรโอเคอันนี้ก็ตั้งชื่อผู้จัดการทีมไปนะครับของเรานั่นเองอันนี้ผมลาเตอร์ไปไว้กัน อันนี้เข้ามาครั้งแรกมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็ปิดได้เลย นี่ครับกดออกได้เลย ทีนี้นะครับเราไปที่ www ขีดกลาง www fm-thai.com นะครับผมมานี่พิมพ์ไปครับผม fm-thai.com แบบนี้นะ กดเข้าไปมันจะมาที่หน้านี้นะครับแล้วก็เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ด้านล่าง นะครับมันจะมาที่บอร์ดเว็บบอร์ดนะครับของทาง FM ไทยนั่นเองนะแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมาหา FM Thai Build นี่ตรงนี้กดเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาหา Thai Build 2020 Beta 10 22 สิงหาหรือว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่กว่านี้หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับก็ใช้เวอร์ชั่นใหม่ได้เลยนะครับผมกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมานี่นะครับนี่วิธีลงภาษาไทยที่ผมเคยทำไว้ในส่วนของที่เป็น Steam ปกตินะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ Epic Game นะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับผมสำหรับ PC กดดาวน์โหลด มันจะลิงก์มาที่ mediafire.com นะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นี่เวอร์ชัน10 นะครับผม ทีนี้ก็เราเซฟไว้ครับผมเซฟไว้ที่ไหนที่เราจะเลือกกดเซฟไป นะครับมาดูนี่ตัวนี้ เราก็ทำการแตกไฟล์ครับผมใช้ WinRAR หรือ 7-Zip ก็ได้นะครับแตกไฟล์คลิกขวา ไปที่ผมใช้ 7-Zip นะไปที่ 7-Zip แล้วก็แยกไฟล์ที่นี่ แล้วผมก็กด refresh คลิกขวา refresh ของผมอยู่นี่อันนี้นะครับ FM 2020 Thai Build 2020 Beta 10.0 อันนี้นะครับ กด double click ครับผมกด double click ดับเบิลคลิกปุ๊บ แล้วก็ accept นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ นี่ ที่อยู่คุณติดที่คุณติดตั้งเกม เช่น Steam Steam App Common แล้วก็ Football Manager 2019 อันนี้ใช่ไหม ทีนี้ว่าอันนี้มันเป็นของ Steam ทีนี้นะครับเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันสามารถเรียกตัวเกมแท้จาก Epic Game ได้นะครับ กด Browse ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ที่เราติดตั้งเกมไว้นะครับ ที่เราติดตั้งเกมของ Epic Game Store ไว้ ของผม default มันจะเป็นที่ Drive C แล้วก็Program Files Epic Game แล้วก็ Football Manager ตรงนี้ ท่านี้พอ แล้วก็กด select ไป select folder นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ Drive C แล้วก็Program Files Epic Game แล้วก็ Football Manager 2020 แค่นี้นะครับ ส่วนตรงนี้ default มันจะเขาเรียกว่ามันจะอยู่ที่ document ตรงนี้นะครับ นี่เห็นเปล่า Sport Interactive นี่คือ เอาไว้ลงพวกไฟล์เสริมต่างๆ เช่นรูปภาพ เช่นไฟล์ ต่างๆนะครับ ที่มันเป็นไฟล์เสริมอ่ะ นะครับ เอาไว้ลงตรงนี้ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับ ไม่ไอตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แต่ถ้าบางคนเปลี่ยนก็ย้ายไปตามนั้นนะครับ ไปตามที่เราย้ายไปนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะ ส่วนใครที่ติดตั้งไปแล้วแล้วเลือกเป็นอันนี้แล้วอยากมาเปลี่ยนทีหลัง ก็ติดตั้งทับครับผม มันจะได้ไปเรียกตัวใหม่เนาะ มันจะได้ไปเรียกอีกที่หนึ่งนะครับ ติดตั้งทับแล้วก็เปลี่ยนก็ browse ตรงนี้เอาว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค เสร็จแล้วกดโอเคเลย สำหรับคนที่ไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะ ไม่เปลี่ยนตรงนี้ก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้พอแล้วก็กดโอเค แล้วก็กด install เท่านี้เองครับ มันบอกว่า M Thai Build Installation Complete เรียบร้อยแล้วนะครับ บริจาคเงินสนับสนุนได้นะครับสำหรับทีมงาน fmthai.com นะครับ ที่เขาได้ทำเสียสละเวลาในการที่เรียกว่าไงที่มาแปลของเราแปลภาษาไทยให้เราเล่นนะครับ ให้เราได้เล่นง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะครับ แปลมาตั้งแต่ภาคอะไรไม่รู้นะเก่ามากจนถึงทุกวันนี้นะครับ คิดดูเขาไม่ได้รับเขาไม่ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่มีการจ้างกันนะครับ เป็นการแบบเต็มใจช่วยกันจนเรามีภาษาไทยเล่นทุกวันนี้นะครับผมใครที่มีทรัพย์กำลังอะไรก็มาบริจาคให้ทีมงาน fmthai.com ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เปิดมาที่ Epic Game Store นะครับ แล้วก็กดที่ไอคอน Football Manager 2020 นะครับ รอเกมมันรันแป๊บหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ก็จะโหลดปกติครับ มันจะยังไม่เป็นภาษาไทยเลยนะ เราต้องเข้าไปเปลี่ยนมาในตั้งค่าด้วยนะครับผม บางคนติดตั้งเสร็จแล้วก็ นึกว่าจะเป็นภาษาไทยเลยแต่มันยังนะครับผมยัง อันนี้เราก็อันนี้ผม later ไปก่อนนะ แล้วก็กด preferences ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ตรง language ตรงนี้เลือกเป็น FM ไทย 2020 Beta 10 แล้วก็กด confirm นะครับ กด confirm ไป นะครับ เรียบร้อยครับผมเป็นภาษาไทยเรียบร้อยละทีนี้ก็เพื่อนๆก็ ไป สนุกกับ football Manager 2020 ที่ ได้ฟรีๆมาจาก Epic Games Store ก็ได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ผมไปก่อนนะผม สวัสดีครับ